เออว่าแต่ว่าแต่โอ้ย
หักคอด้วย
ไปกันหาว่าเพิ่นนะ
ขึ้นขึ้นจะไหม ขึ้นนะ
โอ้ย
ขึ้นนะ มันยางมันสวนจะเหยียบน้ำ
บ่อนใหญ่แต่ว่าส่วนมันบ่ใหญ่
เหยียบก็เสีย บ่บ่จะไม่
พ่อต้มอยู่อ่ะ
โอ้ยหลายหนึ่ง
บ่ โอ้ย กินบ่เบิด
โอ้ย
โอ้ยังสด
เขาอยู่เสียปีน จอดเกิดอยู่
ไปไทยขมเลย ขมอำลำนะ
ไอ้มาไม่ใช่ผุน เสียร่างผุน
หักคอมาเด้อ
มีมันจะหัวคือเก่าตัวอยู่ ฝั่งบ้าน
ปลาบูทอง
ออกไปมันไม่
ปลาเข็ง
เออ
สดเลยวะ
มันขั้น
เออมันนวลสด
นี่บ่ค่อยกี้ค่อยกี้
ว่าตัวเนาะ ใช่ยอดในปลาอยู่
ปลาตัว
ปลาเข็งปลาเข็งใหญ่
อ๋อจ้ะ อ๋อแล้วไปโดดอยู่ด่าน ตัวสับปน
น้ำจะเขามันเก่าเขาเถอะน้ำมันเก่า